ของเหตุการณ์ที่มันมีคลิปเสียงออกมาเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับพี่ปืนเล่ๆนะครับพี่คนบ้านโคกนะครับ คิดว่าวุ้นเส้นมันจะแฉคลิปนักการเมืองไทยต่อไหม ไม่แน่ครับไม่แน่เพราะไอ้คนเนี้ยไอ้วุ้นเส้นเนี่ยไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันไม่เคยที่จะมีสัจจะนะครับมันไม่มีสัจจะแล้วมันทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเกิดว่ามันเกิดความไม่พอใจขึ้นมาเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันสามารถที่จะเปลี่ยนได้ในช่วงระยะเวลาจากหน้ามือเป็นหลังมือแค่พลิกฝ่ามือเดียวมันเปลี่ยนได้เลยนะครับถ้าเกิดว่ามันไม่พอใจขึ้นมา ซึ่งตอนนี้นะครับ เราก็ได้รู้นิสัยมันคนไทยเนี่ยน่าจะรู้ซึ้งเนาะคนไทยน่าจะรู้ซึ้งถึงนิสัยของฮุนเซนได้เป็นอย่างดีว่านิสัยมันเป็นแบบนี้ ถามว่าเมื่อนิสัยมันเป็นอย่างนี้แล้วจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เราคนไทยทั้งแผ่นดินเนี่ยสมควรที่จะมาขอบคุณฮุนเซนไหม <laughs> เอาพี่ปิ๊งน้องคิดว่าเราสมควรที่จะขอบคุณฮุนเซนไหมครับที่ทางฝั่งของเขมรได้ปล่อยคลิปนี้ออกมาเนี่ย ปล่อยคลิปเสียงนี้ออกมา ในส่วนตัวของผมนะครับ ไอ้คลิปเสียงเนี่ยนะถามว่ามันเป็นผลเสียกับไทยไหม หรือว่ามันจะเป็นผลประโยชน์กับไทยไหมมันทั้งมีผลเสียกับผลประโยชน์นะครับ ผลเสียก็คือทำให้ เรารู้ว่าในบ้านเมืองของเราเนี่ยมันยังมีผู้นำประเทศที่มีความคิดแบบนี้อยู่ เป็นผู้นำประเทศที่ คนไทยเห็นปุ๊บเนี่ยโอ้โหได้แต่ร้องโอ้โหไม่ ได้แต่ร้องบอกว่าโอ้โหเซ็งแบบนี้นะครับ แต่ผลดีก็คือมันทำให้คนไทยหลายคนตาสว่าง ตาสว่างที่ได้รู้ว่าไอ้ความคิดของผู้นำประเทศเนี่ยมันมีความคิดแบบนี้ในพื้นแผ่นดินตัวเองกับบรรดาแม่ทัพของตัวเอง แล้วความลับต่างๆมันก็อยู่ในคลิปเสียงนี้หมดเลย มันไม่สามารถที่จะแก้ตัวได้ครับมันไม่สามารถที่จะแก้ตัวได้นะครับตอนนี้มีพี่ๆน้องเข้ามารับชมรับฟังอยู่200กว่าท่านนะครับเข้ามาแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ไปนะครับวันนี้ผมจะออกมาแฉ ทุกเรื่องแฉทุกราวในเบื้องหลังที่มันเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับว่าทำไมเหตุการณ์เรื่องราวการทำคลิปออกมาแบบนี้มันถึงมีออกมาจากทางฝั่งของเขมร ซึ่งเรื่องราวต่างๆเหล่านี้มันเป็นเรื่องราวที่ มันลึกมากนะครับมันลึกมากจริงๆ พอพูดไปพูดไปเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าโอ้มันก็สามารถที่จะโยงกันมาได้แต่ที่แน่ๆคือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เราสามารถที่จะได้มาจากฝั่งเขมร แล้วเป็นเรื่องจริงด้วยนะครับซึ่งมันทำให้เราเห็นว่า ประเทศไทยโชคดีมากมายเลยนะครับที่ทางฝั่งของเขมรมันได้เอาคลิปนี้ออกมาคลิปเสียงนี้ออกมาหลุดไม่ใช่หลุดนะครับมันตั้งใจทำเลยออกมาตามสื่อโซเชียลมันเหมือนกับว่าประเทศไทยเนี่ย ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่นะครับยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่ถึงแม้ว่า คนไทยหลายคนหลายท่านอาจจะมีความคิดที่แตกต่างจากขุนกะเพรานะครับ พี่มรกตนะครับว่าข่าวของคุณกะเพราน่าติดตามมากๆค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณครับผม ถึงแม้ว่าผมเชื่อได้ว่าสิ่งที่ผมพูดออกมามันจะทำให้คนไทยหลายคนหลายท่านเนี่ยอาจจะตั้งข้อสังเกตว่ามันจะเป็นไปได้หรือเปล่า มันจะเป็นไปได้ไหมที่มันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาจนมันลามไปสู่การที่ทางฝั่งของฮุนเซนเนี่ยมันได้ปล่อยคลิปออกมามันเป็นการหักหลังกันหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่คนไทยหลายคนนี่สงสัยนะครับ ว่าฮุนเซนกับทางฝั่งของนายกอุ๋งอิงเนี่ยมันเป็น แทบจะเป็นญาติกันไม่ใช่แทบเป็นญาติกันนะครับญาติทางดองกันเนี่ย แล้วทำไมมันถึงจะขึ้นลุกขึ้นมาหักดิบกับทางอุ๋งอิงอย่างนี้ซึ่งถ้าเกิดว่าจะเปรียบเทียบง่ายๆก็คือหลานเนาะ ก็เปรียบเทียบง่ายๆก็คือหลานนั่นแหละครับแล้วทำไมฮุนเซนมันถึงกล้าขึ้นมาหักดิบแบบอย่างนี้ มันก็ต้องมีเรื่องราวแหละครับมันก็ต้องมีเรื่องราวที่มันอยู่ตื้นลึกนาบางที่มันอยู่เบื้องหลังที่มันโอ้โหมันหนักหนาสาหัส จนทำให้ฮุนเซนเนี่ย ไม่เกรงกลัวอะไรเลยนะครับต้องลุกขึ้นมาในการที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะให้ตัวเองรอดนะครับผมหมายถึงว่าทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะให้ตัวเองรอดนะครับเพราะเรื่องราวการมีคลิปออกมาเนี่ย มันเป็นเรื่องราวที่ฮุนเซนต้องทำ เพราะตัวเองเกิดความหวาดระแวงเพราะว่าฮุนเซนมันเป็นคนขี้หวาดระแวงครับพี่ไพโรจน์ว่าเขมรเอา RPG ขู่ทหารไทยที่ชายแดนจริงๆไหมครับมันก็มีข่าวมาแบบนี้เนาะ มันก็มีข่าวมาแบบนี้นะครับ ต่อไปนี้พี่ๆน้องก็คอยติดตามเลยนะครับว่า สถานการณ์ที่เกิดขึ้นตามในเขตชายแดนไทยเขมรมันมีแต่จะนับวันมีแต่จะเพิ่มความรุนแรงเกิดขึ้นนะครับ พี่ขุนน่าจะทำช่องข่าวด่วนหรือรายงาน หรือข่าวรายวันบ้างนะครับ ทำเป็นคลิปเป็นซอยครับ ผมอยากจะทำเหมือนกันเนาะผมอยากจะขึ้นมาไลฟ์สดให้มันตัดทำทันตามเหตุการณ์เนาะแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะไลฟ์สดทันตามเหตุการณ์ได้เพราะว่า ช่วงตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึง 16:30 เนี่ย 8 โมงถึง 16:30 เนี่ย ผมโดนคำสั่งห้าม <laughs> ผมโดนคำสั่งห้ามมาไลฟ์สดช่วงนี้นะครับแต่ถ้าผมทำคลิปเนี่ยมันสามารถทำได้อยู่แต่ว่าการทำคลิปเนี่ยมันไม่สามารถที่จะ เอามาลงได้นะครับมันไม่สามารถที่จะเอามาลงได้ให้มันทันท่วงทีหรือว่าให้มันทันกับข่าวนะครับ ข่าวปัจจุบันทันด่วนมันไม่สามารถที่จะทำได้ แต่ไอ้ที่จะสามารถทำได้ก็คือการที่มาไลฟ์สดนี่นะครับไลฟ์สดให้มันทันข่าวทันเหตุการณ์แต่การไลฟ์สดนี่ในเวลางานก็คือ 8 โมงเช้าถึง 16:30 ผมไม่สามารถที่จะมาไลฟ์เวลางานได้เพราะว่าโดนสั่งห้ามเด็ดขาดนะครับ สวัสดีครับพี่คุณกะเพรานะพี่เอาสเบอร์มาถือหมู ท่านไหนที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับกดแล้วว่าจะอะไรก็ว่ากันไปนะครับตอนนี้ก็มีพี่น้องเข้ามาอยู่455ท่านนะครับแชร์ออกไปให้เยอะครับวันนี้ผมจะพูดในสิ่งที่ผมรู้มาและมันจะทำให้คนไทยตาสว่างว่าทำไมเหตุการณ์คลิปเสียงนี้มันจึงออกมาแล้วมันเป็นผลดีกับประเทศไทยเหมือนกับว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาพื้นแผ่นดินไทยอยู่ถ้าไม่มีคลิปเสียงนี้ออกมาคนไทยก็จะยังหน้ามืดตามัวอยู่นะครับคนไทยหลายคนหลายท่านเนี่ย เมื่อผมได้นำมาพูดแล้วเนี่ย ก็สุดแล้วแต่ว่าพี่ๆน้องจะนำไปพิจารณาเอาเองนะครับว่าจะน่าเชื่อถือได้หรือไม่ในสิ่งที่ผมพูดนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าพี่ๆน้องๆได้ติดตามคลิปของผมในวันนี้ที่ผมได้ลงไปเมื่อประมาณ 15:00 นะครับของวันนี้เนี่ย พี่ๆน้องอาจจะเข้าใจนะครับแต่วันนี้เนี่ย การที่ผมมาไลฟ์สดผมก็จะมาแทรกให้มันเรื่องที่มันลึกๆเข้าไปอีกนะครับแทรกในเรื่องที่ผมได้ พูดไปแล้วลืมไปในคลิปนะครับ ได้ข่าวว่าไอ้ฮุนเซนมันใกล้จะหนีแล้วใช่ไหมครับโอ้อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับแต่ที่แน่ๆคือตอนนี้ฮุนเซนเดือด เดือดมากเดือดแบบชนิดที่ว่าโมโหเป็นอย่างมาก ที่ตัวเองนะครับพี่หนุมานนะครับขอบคุณมากนะครับที่สนับสนุนช่องคุณกะเพรามานะครับ มันเดือดมากนะครับที่ตัวเองเนี่ยโดนทวงเงินนะครับเพราะว่าตัวเองเนี่ยไปเอาเงินจำนวนถึง 5,000 กว่าล้าน US ดอลลาร์นะครับ 5,000 กว่าล้าน US ดอลลาร์จากทางฝั่งของบริษัทขุดเจาะน้ำมันที่อยู่ทางฝั่งยุโรปอเมริกานะครับซึ่งบริษัทนี้นะครับได้ให้เงินมากับทางฮุนเซนเนี่ยถึง 5,000 ล้านดู US ดอลลาร์เป็นเงินไทยเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้ <laughs> พี่น้องก็ลองไปคิดดูเอาเองนะครับโอ้คูณกันสะบั้นหันแหลกนะครับเมื่อมันได้ให้เงินมาเนี่ย ให้กับฮุนเซนมาเนี่ยถามว่าเงินที่ทางฝั่งบริษัทขุดเจาะน้ำมันเนี่ยที่ได้ให้ฮุนเซนมาถึง 5,000 US ดอลลาร์เนี่ยมันให้มาทำไม มันให้มาเพื่อที่ว่าเป็นการสัมปทานล่วงหน้า เป็นการสัมปทานล่วงหน้า ในการขุดเจาะน้ำมันบริเวณพื้นที่อ่าวไทยนะครับบริเวณพื้นที่อ่าวไทยซึ่ง พื้นที่อ่าวไทยเนี่ยเขมรมันพยายามที่จะเข้ามาอ้างสิทธิ์ว่าพื้นที่บริเวณดังกล่าวเนี่ยมันเป็นพื้นที่ทับซ้อนแต่ความจริงมันไม่ใช่พื้นที่ทับซ้อน แต่ด้วยการที่ว่ามันต้องการที่จะมาขุดเจาะน้ำมันเนี่ยมันก็เลยทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ไปจับมือกับคนไทยบางกลุ่มบางพวกเนี่ยซึ่งเป็นนักการเมืองใหญ่ในประเทศไทยเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับจับมือกันในการที่จะทำให้พื้นที่บริเวณ ทะเลอ่าวไทยเนี่ยเป็นพื้นที่ทับซ้อนให้ได้ เพื่อที่ว่ามันจะได้มารวมกันในการที่จะมาทำแสวงหาผลประโยชน์ตรงบริเวณนี้นะครับ มันก็เลยมาสร้างเรื่องสร้างราวสร้างทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งสร้างพื้นที่ในประเทศไทยเนี่ยให้มันมีการ ให้ตลอดตามแนวชายแดนไทยมันมีพื้นที่เป็นพื้นที่ทับซ้อนขึ้นมาตั้งแต่ทางพื้นดินยันพื้นที่ทางทะเล มันอยู่ในแผนของมันหมดนะครับซึ่งตอนนี้มันก็ได้ พยายามอย่างเต็มที่ในการที่จะ อ้างสิทธิ์บริเวณช่องบกช่องอานม้าช่องอะไรต่างๆที่มันอยู่ทางอีสานใต้ยันไปถึงทางจังหวัดสุรินทร์นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันอ้างได้เนี่ยตามแผนที่ที่มันอ้างขึ้นมาก็คือ1:200,000เนี่ย ถ้าเกิดว่ามันอ้างตามสิ่งที่มันขีดเอาเองเนี่ยมันอยากได้ตรงไหนมันก็ขีดเอาเนี่ย แผนที่ประเทศไทยมันจะเปลี่ยนไปโดยทันที มันจะเปลี่ยนไปนะครับแล้วแผนที่ของเขมรมันจะกว้างใหญ่ขึ้นมาแล้วมันก็จะวัดจากแผนที่ที่มันได้มาลากไปถึงทะเล แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่มันวัดลากไปมันจะอ้างสิทธิ์เหนือดินแดนที่อยู่ในพื้นที่บริเวณทะเลอ่าวไทยทันที เพราะว่าพื้นที่บริเวณทะเลอ่าวไทยนะครับมันเป็นพื้นที่ที่อุดมไปด้วย น้ำมันก๊าซธรรมชาตินะครับเป็นพื้นที่ที่อุดมเป็นอย่างมากในตอนนี้ของโลกนะครับเพราะทางฝั่งของประเทศไทยไม่เคยขุดเจาะน้ำมัน ในพื้นที่ ที่เป็นพื้นที่อ่าวไทยนะครับ ซึ่งตอนนี้จากการประเมินสถานการณ์นะครับจากการที่ทางพวก ผู้มีความรู้นักวิเคราะห์นักอะไรต่างๆนักธรณีวิทยานักวิทยาศาสตร์ต่างๆนี่เขาได้ลงความเห็นกันแล้วนะครับว่าน้ำมันที่มีอยู่ในตะวันออกกลางนี่เหลืออีกไม่กี่ปีมันก็จะหมดแล้วครับเหลือไม่อีกไม่กี่ปีมันก็จะหมดแล้วแล้วถ้าน้ำมันตะวันออกกลางหมดเนี่ยน้ำมันที่จะเยอะที่สุดอีกที่หนึ่งก็คือในพื้นที่ทะเลอ่าวไทย นี่นะครับนี่นะครับมันจะเป็นปัญหานะครับมันจะเป็นปัญหาอยู่เท่าทุกวันนี้ไอ้บริษัทที่ขุดเจาะน้ำมันนะครับมันก็เลยอยากได้อยากมาขุดมันก็เลยต้องให้เงินจำนวน 5,000 กว่าล้าน US ดอลลาร์เนี่ยมาให้กับทางฮุนเซน และจากข้อมูลข่าวสารที่ผมได้รับข้อมูลข่าวสารมาก็คือฮุนเซนเนี่ยมันก็ได้เอาเงินเนี่ย 5,000 กว่าล้านดอลลาร์เนี่ยมาแบ่งกันกับทางฝั่งของไทยคนไทยกลุ่มหนึ่งนะครับที่จะมีผลได้ผลเสียกับทางฝั่งของฮุนเซนเนี่ยในการที่จะเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์ในการขุดเจาะน้ำมันในพื้นที่บริเวณอ่าวไทย นี่คือมันเป็นพื้น มันเป็นประเด็นหลักเลยนะครับซึ่งทางฝั่งของไทยเนี่ยคนที่ไปมีผลประโยชน์กับทางฝั่งของฮุนเซนเนี่ยมันก็ได้มีการ รับปากเป็นมั่นเป็นเหมาะนะครับว่าจะทำให้พื้นที่บริเวณภูมิ ชายแดนไทยกับเขมรเนี่ยเป็นพื้นที่ทับซ้อนให้ได้มันตกลงกันเป็นมั่นเป็นเหมาะนะครับ มันก็เลยทำให้ฮุนเซนโอ้โหเชื่อใจแล้วครับเพราะว่าทำมาหากินอยู่ด้วยกันมานานนะครับมันก็เลยเชื่อใจ มันก็เลย วางแผนทุกสิ่งทุกอย่างในการที่จะสร้างเรื่องสร้างราวสร้างอะไรต่างๆให้เกิดขึ้นตามแนวตะเข็บชายแดนไทย จนมันมี MOU ปี 2543 นี้ขึ้นมานะครับ MOU ปี 2543 เนี่ย มันก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่มันเป็นตัวที่มันได้ จะทำให้ผืนแผ่นดินไทยเนี่ยเสียนะครับในการที่เขมรมันได้มาอ้างสิทธิ์เหนือพื้นที่ทับซ้อนที่มันอ้างนะครับแต่ความจริงมันไม่มีที่ทับซ้อนครับแต่พวกนี้มันจะต้องทำทุกวิธีทางให้พื้นที่ของประเทศไทยกับเขมรเนี่ยเป็นพื้นที่ทับซ้อนกันให้ได้เพราะผลประโยชน์ของมันล้วนๆนะครับนี่คือเล่ห์เหลี่ยมของนักการเมืองเนาะเล่ห์เหลี่ยมของนักการเมืองนะครับ ทีนี้ พอเป็นอย่างนี้นะครับพี่น้องครับพอมันต้องการที่จะมาหวังผลประโยชน์ในทะเลอ่าวไทยเนี่ยมันก็เลยมาสร้างเรื่องสร้างราวอะไรต่างๆให้เกิดขึ้นแต่ว่าทางฝั่งของฝ่ายความมั่นคงไทยเนี่ยรู้แก้วทันรู้เรื่องครับ แล้วก็คนไทยบางพวกบางกลุ่มบางก้อนเนี่ยก็รู้ว่าไอเหตุผลที่เขมรมันมาสร้างเรื่องสร้างราวแบบนี้ในการที่อ้างสิทธิ์เหนือพื้นที่ทับซ้อนเนี่ย มันเป็นแผนการของเขมรเขาก็เลยลุกขึ้นมาต่อต้านคนไทยทุกวันนี้ก็เริ่มที่จะหูตาสว่าง ไม่บอดเหมือนอย่างทุกครั้งที่ผ่านมาเพราะทุกวันนี้สื่อมันไปทั่วแล้วครับสื่อเนี่ยมันสามารถที่จะไปถึงทุกทางเนาะ มันก็เลยทำให้คนไทยตาสว่าง เมื่อเป็นอย่างนี้นะครับพี่น้องครับไอ้เงินของเขมรเนี่ยแต่ก่อนเนี่ย เราต้องย้อนหลังไปหน่อยแต่ก่อนเนี่ยเขมรเนี่ยไอ้เขมรเนี่ยมันใครก็ได้ที่มาให้ผลประโยชน์มันไปเรียแข้งเรียขาพวกนั้นหมดนะครับ อย่างเช่นในอดีตนี่ก็คือมันได้ไปมีผลประโยชน์กับทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาสหรัฐอเมริกามาสร้างโน่นสร้างนี่ให้มันนะครับแต่พอสหรัฐอเมริกาเริ่มที่จะไม่ค่อยจะช่วยมันแล้วนะครับมันก็หันหน้าไปพึ่งจีน หันหน้าไปพึ่งจีนแหละครับพี่น้องครับ จีนก็เอาเงินงบประมาณต่างๆมาโอ้โหมาช่วยกับทางฝั่งเขมรทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเขมรก็ กระเป๋าหนักไปกระเป๋าตุงไป แต่ทีนี้ พอจีนเริ่มในการที่จะไม่ค่อยจะให้การสนับสนุนแล้วนะครับพี่น้องครับไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันก็แถไปหาทางบริษัทที่อยู่ทางฝั่งของยุโรปที่เป็นพวกบริษัทขุดเจาะน้ำมันเนี่ยที่อยู่ทางยุโรปอเมริกาเนี่ย ทางยุโรปอเมริกาเนี่ยก็เลยต้องให้เงินมา 5,000 กว่าล้าน US ดอลลาร์อย่างที่ผมว่ามาเนี่ยให้ไปแล้วทางไอ้เขมรเนี่ยด้วยการที่ว่ามันโอ้มันพร้อมที่จะหักหลังคนทุกคนเนี่ยไอ้ฮุนเซนเนี่ย เมื่อมันได้เงิน 5,000 ล้าน US ดอลลาร์แล้วนี่ครับมันก็ได้ให้กองทัพเรือ ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยสามารถที่จะมาเทียบเรือเอาเรือรบของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมาจอดเทียบท่า ในบริเวณ ท่าเรือกำปงโสมนะครับซึ่งท่าเรือกำปงโสมนี่มันอยู่ใกล้กันกับท่าเรือเรียมของเขมรนะครับซึ่งท่าเรือเรียมของเขมรเนี่ยมันเป็นท่าเรือเรียมที่ทางฝั่งของจีนเขามาซ่อมมาสร้างมาดัดแปลงมาทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะเป็นฐานทัพเรือของจีน เพราะจีนเขามาลงทุนเยอะแยะมากมายนะครับแต่เขมรมันไม่สนใจเมื่อจีนไม่ให้ผลประโยชน์มันแล้วเนี่ยมันก็เลยไปเอาเงิน 5,000 กว่าล้าน US ดอลลาร์โดยการที่ให้ทางฝั่งของบริษัทขุดเจาะน้ำมันที่มาจากทางยุโรปกับอเมริกาเนี่ย เป็นผู้เข้ามาในการที่จะมาสัมปทานล่วงหน้าก่อนมันเป็นการแลกเปลี่ยนกันพร้อมกันนั้นก็ยังให้ทางฝั่งของกองทัพสหรัฐอเมริกาเนี่ย เอา เรือรบมาจอดเทียบท่าและก็มาจอดโอ้มันใกล้กันมากแล้วกับทางฝั่งของกองทัพเรือจีนจีนก็ไม่พอใจแล้วครับทีนี้นี่คือสิ่งที่มันเป็นเรื่องที่แตกหักนะครับ มันเป็นสิ่งที่แตกหักเพราะสหรัฐก็ถามว่ามาเข้ามาเนี่ยมันจริงใจกับทางเขมรไหมมันไม่จริงใจหรอกครับสหรัฐเพราะว่าเขาก็โดนเขมรจัดหนักมาบ่อยครั้งเหมือนกันเนาะแต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้เพราะผลประโยชน์ที่มันต้อง มันต้องได้เนี่ยไอ้ทรัมป์เนี่ยเป็นคนที่เป็นพ่อค้านะครับเป็นพ่อค้าและเป็นพ่อค้าเกี่ยวกับน้ำมันด้วยนะครับไอ้ทรัมป์เนี่ย เมื่อเป็นอย่างนี้แหละครับพี่น้องครับมันก็เลยมีแผนการในการที่จะมาจับมือกับทางฝั่งของไทยเนี่ยในการที่จะทำให้พื้นที่บริเวณประเทศไทยเป็นพื้นที่ทับซ้อนให้ได้แต่ทำไปทำมามันทำไม่ได้นานเข้านานเข้าเงินที่ให้มามันก็เมื่อมันสูญเปล่าแล้วทีเนี้ยเพราะทางฝั่งไทยโอ้โหลุกขึ้นมาโต้ตอบลุกขึ้นมาไม่ยอมเต็มที่แล้วครับทางฝ่ายความมั่นคงไทยไม่ว่าจะเป็นทหารเรือทหารบกโอ้โหไม่ยอมเลยนะครับ มันก็เลยทำให้การที่ทั้งสองฝั่งวางแผนกันเนี่ยมันก็เลยล่าช้าไปมันไม่เป็นไปตามที่เขาวางไว้ ไอ้คนที่เสียตังค์ 5,000 กว่าล้าน US ดอลลาร์เลยครับทีนี้ มันจะทำไงล่ะทีนี้ในเมื่อมัน ให้เงินมาแล้วมันไม่ได้อะไรเลย มันก็เลยต้องมาทวง <laughs> มันมาทวงครับพี่นะครับมันมาทวงกับทางฮุนเซน มันมาบีบกับทางฮุนเซนให้ฮุนเซนได้คืนเงินคืน ให้ฮุนเซนนี่ครับพี่น้องครับคืนเงินที่ให้มา 5,000 กว่า US ดอลลาร์นี่คืนให้กับทางบริษัทขุดเจาะน้ำมันไปแต่ทางฮุนเซนไม่มีเงินคืนเพราะว่าได้เอาเงินมาแบ่งกันกับทางฝั่งของคนไทยเรียบร้อยแล้วไอ้ฮุนเซนก็โทรทวงมาถามเลยครับทางฝั่งไทยเนี่ยก็ทักทวงถามกันว่า จะคืนมาได้ไหมไอ้เงินที่แบ่งกันไปเนี่ยเพราะทางฝั่งของยุโรปเนี่ยเขาได้ทวงมาแล้วเนี่ยเงินที่ให้มาเนี่ยแล้วเราเอามาแบ่งกันกินเนี่ย จะคืนได้หรือเปล่าทางฝั่งไทยก็ยึกยักยึกยักแต่พวกเงินก็ไปผลาญหมดแล้ว เงินก็เข้า เอาไปเข้ากระเป๋าแล้วก็ไม่รู้หายไปไหนหมดแล้ว ต่างฝ่ายก็โอ้โหมันไม่สามารถที่จะคืนเงินได้นะครับมันก็เลยเป็นปัญหากระคาซังกันไอ้ฝั่งของ ฝั่งของไอ้ยุโรปอเมริกาก็อยากได้คืนมันก็ไม่ได้นะครับทีนี้ มันก็เลยทำให้ ทางฝั่งของ ทำไม่พอใจ <laughs> ไม่พอใจเป็นอย่างมากก็เลยพยายามที่จะมา บีบทางฝั่งของเขมร บีบทางฝั่งของฮุนเซนบอกว่าเอ้าไหนๆว่าจะมาเคลียร์กันได้แล้วไงไหนๆว่าจะให้สหรัฐอเมริกาเนี่ย มาขุดเจาะได้แล้วไงแล้วจะมาคุยกับทางฝั่งไทยว่าเอาพื้นที่บริเวณนี้ให้เป็นพื้นที่ทับซ้อนแล้วสามารถที่จะให้ทางบริษัทขุดเจาะน้ำมันเนี่ยมาขุดเจาะได้แล้วทำไมตอนนี้มันมีปัญหาแบบนี้ ทางฝั่งของไอ้ทำไม่พอใจ ก็เลยแฉทุกอย่างเลยครับทีนี้แฉมีการขึ้นบัญชีดงขึ้นบัญชีดำกับทางฝั่งของเขมรเลยครับทีนี้เอาทุกสิ่งไอ้ทำนี่ก็ยุรู้อยู่แล้วนะครับไอ้ทำนี่เป็นคนที่ไม่ธรรมดา เป็นคนที่ไม่ธรรมดาถ้าเสียเปรียบโอ้โหไอ้ทำไม่ยอมเลยครับเมื่อตัวเองเสียเปรียบก็เลยมาบีบเขมร ทุกเรื่องทุกราวมันผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดเลยทีเนี้ยไม่ว่าจะเป็นไอ้เรื่องอาชญากรรมข้ามชาตินะครับหรือแม้กระทั่งว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์พวกสแกมเมอร์อะไรทุกสิ่งทุกอย่างค้ามนุษย์มันอยู่ในพื้นแผ่นดินเขมรหมด ซึ่งไอ้เรื่องพวกนี้นะครับมันเป็นเรื่องที่ทางฮุนเซน ก็รู้ดีแล้วมันก็เป็นธุรกิจครอบครัวของทางฝั่งของฮุนเซนไป นะครับ